มื้อนี้ก็ภาคบ่ายมา
ตกน้ำ
ให้ลูกให้หลานมาฝึกงานทางด้านการเกษตร คือว่าเอาหญ้าออกจากมะพร้าว เอาถอยไปเรื่อยๆ ทีนี้ ไปต้นพุ้นละ ให้สุภาพสตรีเอาหญ้าออก สุภาพบุรุษถาก หลายกว่าเพียงดอก มันมดกัด มดน้ำ น้ำขึ้น เอาอีหละ อีหละมาดกหญ้าออกไป คุณสุภาพสตรีดึงหญ้าออก บ่มีมดออกมา ดึงหญ้าออกที่ออกไกลๆ ไอ้เกียรติจะไปใกล้ เดี๋ยวบักโจกสิถืก ถอยหลังไปทางพุ้น หันหน้า อย่าสับเข่าเด้อ มาเกียรติจะไปอยู่ใกล้เพิ่น เอาพอแล้ว ตรงนี้ไปมาเรื่อยๆ 20 ต้น จบเฮา
หมดกันแล้วไปถอนแล้วมันมา
โอ้ อยู่ต้นพี่ นี่ต้นนี้หนาๆ มื้อนั้นมันน้ำท่วมเลยเอาขึ้นจากน้ำ มื้อนี้มาเอาหญ้าออกจากรอบต้นมัน มื้อรุ่นจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ พาหลานๆ มาฝึกงาน ห้ามสับตอมัน มาดิ กัด อย่าไปใกล้มัน นั่น มันกัดดิ <laughs> เอาแต้มดิ นี่น่ะดึงหญ้าออกไป
มันไม่เร็ว เดี๋ยวจะหามัน ไป
ดึงหญ้าออกซอยไอ้วิน
ไป
กัดหาเบิ้ง
บ่เบิ้ง
ไป
เดี๋ยวออกครับ
ไป หา
มดงามหลาย
เกือบก็บ่ใส่นะ
บ่ใส่ ไม่มีหนาม ไม่มีหนาม โอ้ แข็งแรงเว้ย จักไผเป็นไผดอกบ่จัก มันหน้าตาบ่คือกัน เทิงแม่ใหญ่ เอ้ย เทิงแม่หญิงภาษา <laughs> แม่ใหญ่พะนะ
เดี๋ยวจะเป็นไรมัน
มีแต่ดารา หนุ่มหล่อสาวหล่อ ดาราวัยรุ่น หลานข่อยมีแต่ดารา <laughs> เอ้า ดารา พรีเซนเตอร์ ตัวนี้ก็มาแล้ว
ที่เขาก็ออกไปละ ได้ยินเสียงหรอวะ
โอ้ย ทำงานดีบ่ให้มาเต้นนี่นะ <laughs> ตาย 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 โอ้ย ตาย ตาย ตาย
แต่ให้บ่ได้ไอ้บีม
ค่อยๆ เฮ็ด ให้มันได้พอต้น มึงปลาลูกคอก ปลาลูกคอกหรือว่าปลาข้อ
ไอ้โอ้ยก็กูค่ะ
นี่เป็นการ แนะวิธีเอาหญ้าออกจากต้นมะพร้าวปลูกไหม ง่ายขึ้นจากน้ำท่วม รัศมี1 ศอกพอโค้งทั้งบุญ เอาดารามาทางพี่ดารา โอ้ดารา มาเรื่อยๆเฮ็ดได้คือผู้เบานี่ มาพระท่านครบทีมเหลืออยู่จักคนก็เหลืออยู่3 คน
ตาเตรียมจะเห็นเห็ด
เห็ดเป็นเห็ดเบื่อไม่ใช่เห็ดกิน
แต่เตี้ยมืออื่นอยากเล่นน้ำบ่ อาจจะหาเพื่อน
เนี่ยน้ำมือเนี่ย
เกินสมุดอยู่ว่าเหล็กก็ได้บ่น้ำ
เบ้าแค่นี้ก็พอ เวลาดึงออกได้ดึงออกดึงหญ้าออก เอาแม่ยิ่งดึงหญ้าใครแน่ผู้ชายเฮ็ด
มันดึงมองใดออก
โอ้ ดึงออกข้างเอาโอเคทำกันพอ พอให้เฮารู้จักเขตมัน พอได้เอาปุ๋ยคอกใส่ มันมีทั้งค่าจังน้อยค่าก็สิเต็มฟังสา